ครับ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงนะครับ วันนี้กำลังไฟครับมื้อนี้ ได้เจ็ดร้อยหกสิบวัตต์นะครับได้เต็มกำลังของซัมเมอร์นะครับ เป็น เวลาที่ แสงอาทิตย์ สิให้พลังงานได้มากที่สุดนะครับ ในช่วงนี้มาเบิ่ง น้ำออกครับซัมเมอร์ ว่ามันสิเต็มท่อบ่ ตอนนี้ก็เปิดทิ้งไว้เกือบชั่วโมงแล้วครับสี่สิบห้านาทีแล้วครับ ถือว่า เกือบเต็มครับ ใช้ได้ครับน้ำแห้ง น้ำใสครับ พอนะครับ ไฟเต็มที่ ถือว่าใช้ได้ครับ